อ๋อ ขอรางวัลที่หนึ่งเลย
คันได้ที่หนึ่งนี่ค่อยจะยกเนื้อเฮือนให้เลยนี่บ่ต้องนอนอยู่จังสี่ดอก
ยกเฮือนให้เลย อ๋อครับ
คอยตากแดดร้อนแห้ง
เออ
ตากแดดห่อแนง
อ๋อยายจ่อยแกชื่อยายจ่อยบ่เจ้าของนา
ใช่
อ๋อ บ้านเดียวกันบ่ยาย
ฮะ
บ้านเดียวกันบ่
เจ้าของนาเขาอยู่บ้านโนนกลาง
อ๋ออยู่บ้านโนนกลางนู้น
ยายอยู่บ้านนี้
เขามาเขามาหลกหญ้าอยู่แถวนี้
เออมาถอนหญ้าเขาเออเขามาถอนหญ้า
มาถอนหญ้าแถวนี้ อ๋อ
เขาบอกว่าผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
เออ
มองมักตนาเจ๋
มาแล้วก็มา
มา
สูบบุหรี่เขา
เออ เขาบอกว่ามาแล้วก็บุหรี่นั่นน่ะ
เออ
เจ้าไหนไม่รู้เขามามามาเส้นมามาเส้นไว้นะเส้นไว้
เออเออเออ
เออทีนี้ผู้หญิงสองคนนั้น อีกคนหนึ่งอ่ะ เขาไปจับบุหรี่สูบเลยแต่ทีนี้เขาไม่ได้ขอ
บ่ อ๋อ อ๋อ
เขาไม่ได้ขอไอ้เจ้าที่ตรงนี้นะ
เจ้าที่ตรงนี้เลยร้องไห้เลย
เออเขาว่าเขาเห็น เขาว่าเขาเห็น
เออเออ
เขาว่าเขาเห็นนะ
อ๋อ ครับตอนนี้เจ้าของนาขับรถมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ว่า อ่า เจ้าของนานี่ที่เห็นเป็นอย่างไรเนาะ
แน่แน่แน่ก่อนการน่ะจะกรองลุกวันนี้เนี่ยตัดเหลือเลยเนี่ย
อืม
จ้า
มาขอมาขอเลข มาขอเลข
วัยรุ่นน่ะ
อ่า
เขาเอาบุหรี่ซองหนึ่งวางไว้แล้วไอ้ผู้หญิงคนนั้นเขาไงอ่ะเขาเอาบุหรี่
อ่า
ทีนี้มันเห็นอะไรไม่รู้นี่นี่เขามาสั่นตรงนี้เขาว่านี่
เออสันตรงเสื้อเบอร์สิบ
สั่นไอ้หลักเนี่ย เบอร์สิบห้า
สิบห้า อ๋อจับเสื้อเขยา
ไปสั่นเบอร์สิบห้า
อ่า
แล้วผู้หญิงคนนั้นมันก็ร้องไห้แค่นั้น
อ่าผู้หญิงร้องไห้ก็แค่นั้น
เออ เออ
เลย
แล้วทำยังไงถึงหาย
ขอโทษเขา
อ๋อขอโทษ
เขามาด้วยกันกี่คน
เขามาสองคนอีก ผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาคนเดียว
อ่า
อ๋อ
เขามาเจอพอดีเขาเขาวางบุหรี่เขาก็แกดู
วางบุหรี่เนาะ
เออ
นะครับก็ขอบคุณคุณลุงนะครับ ขอบคุณคุณลุงที่เจอแล้วหาตัวมาตั้งนานว่าเจ้าของนาอยู่ไหน
ขอบคุณคุณลุงเจ้าของนาหลาย หาเจ้าของนาคือไผหาเลย
เพราะว่าเพราะว่ามาทำความสกปรกที่นา
เจอละ
เลยเนาะเออ ผมต้องไปซื้อหนึ่งห้าเพิ่มงั้น
ใครนะข้างบ้าน
ยายมาเด้อมามามาเอาเหล็กน้ำกัน มาเอาเหล็กน้ำกัน มาเอาเหล็กน้ำกัน
เดี๋ยวให้ชาวบ้านรวมกันกัน
เจ้าเยอะเจ้าเยอะ
เจ้าเยอะ
ยายจะมา
ยายเฉย
ยาย
มาแล้วเออ
ดูนี่ มีทูบเทียนด้วย
ข้าวก็เลย
ว่า นี่ผมขอแล้วเมื่อกี้นี่ขอแล้วมามาขอน้ำกัน มาขอน้ำกันมา
ผมวางไปแล้ว
มายาย
แล้วยาย
บ่ได้ได้
อะไรนะ
พ่อมึงเจ้า
มาวันพระ
โอ้สิมาเอาสองคน
จะแอบมาเอาสองคนโอ้
สิมาเอาสองคนจังได
ยดิโอ้ย
อย่าแอบแหม่
โอ้ย
กะได้น้ำกันแล้ว
หาอย่างเนาะ
มัน
มา
เมื่อผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเห็นบ่แห้งแล้วเราบะเราล้างจานแล้วแม่เห็น
ล้างจานล้างถ้วยกำลังป้อนข้าวแม่กันเลยเอ๊ะยังอันนี้มา
อ๋อ ครับ อ่า นี่จะแอบมาเอาสองคน แต่มาเจอ มาเจอคนที่นี่ดักรอ
เจอเจอ
คุณยาย เดี๋ยวมาดูคุณยายชอบเลขอะไร คุณยายแกมาขอ แอบมาเอาสองคนว่าโอ้ยคือเรา
อืม สาธุ
สาธุอะคุณยาย
สาธุสาธุ
เออสาธุยาย
อธิษฐานเอายาย
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับผมครับ
ผม
มากครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยาย
บอกข้างๆเลยยาย พูดดัง ๆ ยาย
ว่าให้ได้ยินน้ำเนี่ยโอ้ยายเราบอกน้ำใจ
ก็ฟันคอยเลยนะ
อ๋อขอรางวัลที่หนึ่งเลย
ฉันได้ที่หนึ่งนี่คอยจะยกเนื้อเฮือนให้เลยนี่บ่ต้องนอนอยู่จังสี่ดอก
ยกเฮือนให้เลย อ
เอ๋อ
อครับ
ตากแดดห่อนแห้ง
เออ
ตากแดดห่อแน่ง
พี่ครับ
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณตา มารอลุ้นว่าคุณยายจะชอบตัวไหนกันสองคนบอกว่าวันนี้วันพระ
เดี๋ยวนะครับ คุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับ
โอ้ยพี่น้อง
คุณยายนะครับกำลัง
ฝันเลยบอกยาย
มาอธิษฐานนะครับ เพื่อจะขอโชคขอลาภกับหลักกิโล
ฝันเลยบอกครับ ไม่ได้ฝันเลย
แห่งนี้นะครับ
ฝันเลยเนาะมื้อแรกนี่ฝัน
มือแรงมือแรงสิฝันเอาเลย
นี่ก็คือมามามาบอก แม่บอกเขาว่ายังไง
อือฮึ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้กัน
นะกูปนังนี้ หลักกิโลนี่เขาว่าเป็นเจ้าเป็นคนเป็นศักดิ์สิทธิ์เขาว่า
ครับ
เออ
อ๋อ
ข้าว เจ็ดเจ็ดสี่ขาว
เขาบอกว่า หลักกิโลที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
เออ จ้า
มีแต่คนบอกว่าที่ศักดิ์สิทธิ์
ยายนั่งกับพื้นเลย
เออ ที่ศักดิ์สิทธิ์เขาว่าให้หวยถือก
อืม ครับ
เออยายอยากมาเอา
อืม
เออ
อืม
คนละนี่แหละขอแม่นางธรณีแล้วล่ะ
ให้ไปเขาฟันมือแรงบ่ยาย
ไม่
จักเด้
ยายยายมาเอาแล้วเนี่ยได้ได้ตัวไหนยัง ชอบตัวไหนใช่ยายชอบตัวไหนยัง
ไม่เราเย็นเย็นนี้แหละ
ชอบบ่อันต่อหนาน่ะ
เอาเลขตัวไหนมันยังไม่ออกเลยเนาะ
อ๋อตัวไหนที่ยัง
ชอบบ่อันต่อหนานั่นยายนั่น
เออ
ยายบอกว่าตัวไหนยัง
นั่นตัวในคุดน่ะชอบบ่ตัวในคุด
สอบตัวนี้คุดเลยเนาะเพราะมันยังไม่ออก อันนี้มันออกเออ
ชอบตัวในคุด
อันนี้ออกหมด
อ๋อชอบ
เออ
แล้วนี่
ด้วยไหมยายด้วยไหม
ครับ
อืม
ด้วยไหมยุนจิตด้วยด้วยด้วยเลย เออมักตนากันด้วย
นี่ให้มักนี่ตัวน่ะ
ยาย
เออด้วย
นี่
ไหนยาย
ด้วยกินกันเลย
ยายชอบยายชอบ
อีนี่น่ะนี่นะ
นั่นเนี่ยอ๋อสองตัวนั่นสองศูนย์กับ
ยายชอบตัวนี้ ชอบ
เออ
เจ็ดเก้านี่บ่
ชอบอยู่ในนี้ทั้งหมดใช่ไหม
เออ ของอยู่
คุณ
อ๋อ
ในนี่ทั้งหมดนี่เอาเอา
แม่ชอบชอบอยู่ทางนี้สี่ตัวเนี้ย
ยาย ว่าเอาสองศูนย์กับเจ็ดเก้า
อ๋อจะเอาสองศูนย์กับเจ็ดเก้า
สองศูนย์กับเจ็ดเก้า
จ้า
อ๋อคุณยายมาออกสองศูนย์นี่ยายจะจะช่วยอะไรไหมเนี่ย
อืม ชอบตัวนี้แหละ จะช่วยน้ำแดงเผื่นไหมสักขวดหนึ่ง
โอ้ก็ ช่วยเหมือนกันละเนาะให้แต่
ยาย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 ถ้าจะออกสองศูนย์ให้น้ำแดงเผื่นขวดหนึ่งเด้อ
ให้ถูก จ้ะ
ซื้อน้ำแดงมาให้เผื่นขวดหนึ่งอืม
ยาย ยายซื้อไว้แล้วยายซื้อไว้
ยายซื้อยายซื้อไว้แล้ว
ยายซื้อลอต
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เก้า เก้าสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์นะยาย
อ๋อ ซื้อเก้าสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์
อ๋อ
จ้ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์อาจจะมาอาจจะถูกอาจจะ
ไม่รู้แหละ
รวย
ออกทั้งบนทั้งล่างกับพ่อแห้งแหละเก่าสองศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์เก้าสองศูนย์ว่ายาย
นะ
อืม
เนาะ
เจ็ดสองศูนย์เก้าสองศูนย์
อืม
ครับ
อันนี้ยายอยู่แถวแถวนี้ป่ะ
นี่อยู่บ้านนี้แหละ
อยู่อยู่บ้านนี้
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ ยายมาที่นี่กี่ครั้งแล้วมาขอที่นี่
ไม่เคยมาเพิ่งมานี่แหละ
อ๋อเพิ่งมาเพิ่งแอบมา
เพิ่งแอบมา
อืม
แอบมา
แอบเพิ่งแอบมามาวันพระ
ว่าวันพระ
แอบมา
กะว่ามา
อีก
วันพระ
วันพระก็มาขอมาขอสองคน
จ้ะ
เอ๊
อ่า
ขี่มอไซค์แอบมาขอสองคนนะครับ
อืม
แต่ก็คุณยายชอบเนี่ยเป็นเลขที่ที่ไปแล้วงวด
เอองวดที่แล้วก็ยายก็ก็ถึง
เอาอะไรนะยาย งวดที่แล้วขี่รถผ่านอะไรนะ
ยายถูกหลายบ่
ยายไปตลาดโอ๊ย
ครับ
ทีนี้เพื่อนเขาว่าทำไมไม่เอาเจ็ดสองศูนย์วันนี้เจ็ดห้าศูนย์
อ่า อ่า
บ่เอาสองตัวแหละห้าศูนย์เพื่อนนะเพื่อนมาด้วยกันนะ
อ่า อ่า
อ๋อ
เพื่อนเขาถืออยู่สามตัว
อืมถ้าเอาเจ็ดสองศูนย์วันนั้นถูกสามตัว
อืม
จ้ะ
ดันไปเอาห้าศูนย์อด
ได้ปะเอาตะอุดเอาครับนี่ครับนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ยายนะครับกำลังนั่งพับเพียบอยู่นะครับ เพื่อจะ เออขอรางวัลที่หนึ่งเถอะงวดนี้ยายบอกนะครับ ขอรางวัลที่หนึ่งเถอะไม่ขอรางวัลที่หนึ่งก็ขอสองตัวตรงๆนะครับ ส่วนเลขที่ชอบของคุณยายแกคุณยายก็บอกว่าชอบ อ่า
เอ๊ะ
เจ็ดสองศูนย์นะครับเจ็ดสองศูนย์นะครับ
ใคร
คุณผู้ชมนะฮะ
ผมบ่ ผมอยู่วัดกะลัน
อะไรอะไรสองเจ็ดก็ออกหมดแล้ว
ห้าศูนย์ก็ออกสองเจ็ดก็ออก
ออกหมดแล้วเหลือตัวไหนนะ
หนึ่งแปดก็ออก
นี่หนึ่งแปดก็ออกสองเจ็ดก็ออกหมดแล้ว
โอ้
อืม
ก่อน
เหลือ
ยายอะว่ายังมียังอยู่
อืม
สองศูนย์เจ็ดเก้า
อ๋อ
อ๋อสองศูนย์เจ็ดเก้า
อืมยายยังยังอยู่
เหลือตัวนี้ยายชอบตัวนี้
จ้า
เยอะแค่ไหน
มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วนะครับ คนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วนะครับ มาชมงวดที่สิบเอ็ดด้วยกันนะครับ ว่าจะออกตัวไหน มาเด้อมาเด้อมาเอาเหล็กน้ำกันเอาเหล็กน้ำกัน
เหลืออยู่แค่นี้
เตะประกันนะเออเจ้า
ขอโชคขอลาบนำกัน
ทำไมจะทางตู้เราไปเดี๋ยววันนะเราไป
เออ
อ๋อ
นว่าตอนเนี้ย
เราไป
ยายแกถอนหญ้า
ไหนยายยาย
ฮะ
ยายไหน
เรื่องจริงไหนเรื่องจริงวันนี้
นี่ยาย
อันนี้
เจ้าของแปลงนา
เออ
ของไปหน้านี่
อ่า
ว่า
ยายนี่เพลงนาตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ใช่ไม่ไม่อยู่ว่านนกลางเข้าไปบ้านแล้ว
กลางไม่ใช่บ่ อ๋อเขาไปบ้านแล้วเอาเล่าให้ผมฟังหนะ
บังเอิญยาย บังเอิญยายนี่มาจากนา
เออ มา
ครับ
อ๋อ
เจอพอดี
ก็เลยมานั่งคุยกันกับยายยายก็นั่งอยู่ตรงนี้
อ่า
เออเออ
อ๋อ
อ่า
อย่าละเออ
เออ
แล้วยังไงบ้าง
เขาบอกว่าไอ้
ยายยายจะเนี้ยยายจะเนี้ยยายจะคนเนี้ยยายจังคนเนี้ย
วันนี้ ตัวละตัวละตัวละ
เออเจ้าจังคนเนี้ย
มามามาหยิบบุหรี่ตรงนี้
มาอยู่บ
อ่า
อ๋อ
ริบุรีที่เขาไหว้นะแต่ไม่
สูบที่นี่นะที่เขาไหว้
เป็นผู้
ได้ขอ
ไว้
หญิงบ่
เขาว่า ผู้หญิงเออเขา
ผู้หญิง
อ๋อ
ว่ามาจากไหนไม่รู้สองคน
มาถึงมาหยิบ สูบบุหรี่เลยอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ไม่ได้ขอ
อ๋อ
ทีนี้อยู่ๆผู้หญิงอีกคนนั้นที่สูบบุหรี่พอสูบเสร็จม้วนเสร็จปุ๊บก็ก็ร้องนะเขากรีดร้องอย่างนี้
ไม่ได้
อืม
อ๋อ
ร้องไห้
อืม
กีดุงเลยตบเตียตบเตียจะไปบ้านเขา
บอก
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เขาเห็นเคยเห็นว่าจับจับเสื้อตัวนี้เขย่าเขย่าให้เขาเห็นอยู่
จับเสื้อ
อ่าจับเสื้อ
เออเสื้อเออนี่เสื้อเบอร์สิบห้าเนี่ยเขาว่าเออ
อ๋อนี่นะเสื้อสิบห้านี่
เออเบอร์เสื้อเบอร์สิบห้า
เขาว่านะเขาว่าให้ฟังเขาพูดให้ฟังเมื่อวาน
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็ก็ไม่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 เห็นกับตาเนาะ
เออ
ไม่เห็น
ครับ
พอดี
กับตาแต่คือ
ได้
เจ้าของแปลงนาเขานั่งอยู่
เขาเล่า
ได้ยินแต่เจ้าของนาตรงนี้
ตรงนี้
เจ้าของนา
เขาพูด
เขาว่าเนียงเป็นอะไรเนียงเป็นอะไรเขาถามเขาเรียก
เข้ามา
อืม
ถามนะ
อืม
อืม
เออพอดียายมาจากนาพอดีแกกำลังเรียกลงมาคุยด้วย
เขาเขา
อ๋อ
คือเขาเขามาสูบบุหรี่
เออมาหยิบสูบบุหรี่เขาตรงนี้เนาะ
ทีเนี้ย ก็มีอะไรก็ไม่รู้เกิดอาจจะเข้าเขาก็ได้
ใช่ขอ
อืม
แล้วเขาก็วิ่งไปขยมตรงเสื้อ
ไม่ไม่ได้วิ่งไปขยม
ไม่ใช่ เห็นเห็นเห็นอีกคน
ตัวนั้นมันจะขยมเอง
อ๋อเสื้อเสื้อเสื้อขยมเองเลย
เสื้อขยมเองเลย
ใช่
อ๋อเขาเขาบอกว่าเสื้อขยมเลย
อ๋อ
ใช่
โอ
เขาสูบบุหรี่เสร็จปุ๊บเขาจะออกเขาร้องเลยจะเนี่ยนะ
้
เขาเห็นเขาเห็นเห็นคนใต้นั่นแหละเขาว่า
อืม อ่า
เออมามาเขย่าเสื้อให้เขาเห็นเขาว่า
ครับ
อืม
อย่างนั้นนะ
อืม
อ๋อ
โอ้อันนี้อันแน่แน่อ่ะ
เออ
อ่ะยานยาวอ้วนแน่แน่
มันเขย่าอย่างนั้นเลย
เออเออนะไป
เขย่า
ขนาดไม่มี
เพอะ
ชุกๆเลย
ลมใช่ไหม
เทเทยะยะเท่าเท่าไก่เพอะเลยนะไป
เขามองเห็น
เพอะเลย เห็นเห็นเลย
เพอะเพอะจะเขย่าฮับเอานะเพอะเลยนะ
เขามอง
เสื้อมัน
ไป
สั่นอย่างนี้เลยแกบอก
เสื้อมัน มันมันสั่นเอง
สั่นเอง
อ๋อ
ขยะ
เขาอาจจะจะ
เพอะเอาเอาเรียกได้เนี่ย
เขาจะเห็นเขาบอกว่าเขาเห็น
เขย่า
ครับ
เขาเห็นแล้วเขากลัวนะ
ไม่ว่าเด้อ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้เด้อนี่
อ๋อเขาเห็นเขากลัว
ใช่
เด้อถ้าดู
ครับ
อืม
ชัดๆนี่
เขาย่อยๆนะ
เยอะ
อ่านะครับ
เลขสรุปอาจารย์อุ
เจ๊ยายใจ
ตัวเลยจัดหรือจัดโอ้
ตัวเดียวกันไหม
อ่าอาจารย์อุเอาเลขสรุปมาให้ดูหน่อย
อาจารย์อุเลขสรุปอาจารย์อุ
วงกลมวงกลมหน่อย
อืม
วงกลมเน้นๆหน่อย
อืม เน้นเน้น
นี่ครับเลขสรุปอาจารย์
เน้น
นี่นี่เลขสรุปอาจารย์อุเออ
อุครับ นี่ครับ
ๆนะนะครับ
เออ
นี่สองแปดหก
เออ
สองเจ็ดอันนี้เราเลขพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดอาจารย์อุ๊ดนะครับ
ครับ เลขสามตัวก็นี่ครับนี่
อ่า เลขสามตัวนี่
ที่สอบเลยที่ตัวใดสองแปดหกนี่บ่
สองแปดหกครับ
สองแปดหก
อ๋อ
กับหนึ่งเจ็ดเก้าครับ
แต่ที่นี่ก็มีนะ
อ่า
ครับมี
สองสองแปดหกที่นี่ก็มีที่หลักกิโลที่นี่ก็มี
อืม
ครับ อืม
อ่าหนึ่ง
นี่คือเลขสรุปหลักกิโลบ่
อ่า นี่เลขสรุปนี่เลขเลขอันนี้
ก็เลขอันนี้เลขนี้
อันนี้ อันนี้คือเลขที่ให้วันนี้
อันนี้อันนี้เลขนี้
เออให้วันนี้
ให้วันนี้แต่มีเลขเยอะอยู่ที่นี่แต่ว่าเราชอบตัวนี้อยากให้ออกตัวนี้แต่ถ้ามันออกตัวเนี้ย
อืม
ไปตรง
ขอละกันนะครับ
หลวงพี่หลวง
ขอละกัน
เมื่อที่แล้วห้าศูนย์
อืม
น้ำแดงคนละขวด
แต่แต่แต่ตรงนี้ก็มี
เออน้ำแดงคนละขวด
แต่ถ้าใครมีเยอะกว่านั้นก็ได้
คือเลขอันเนี้ย
ก็ได้อืม
แล้วแต่แต่ถ้าใครศรัทธา
ครับ
ขอไก่ด้วยเพราะว่า
อืมไก่
อืม
เราว่าเราถ้าออกตัวเนี้ยเราจะเราจะ
ซื้อไก่มาถวาย
ให้ไก่ถวายนะครับ
อืม
เออ
เนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ไม่ออกตัวนี้จะได้ไ
อ่า ถ้าออกตัวนี้จะจะจะถวายไก่
อืม
แต่ถ้าออกตัวอื่นหรือใครถูกก็มาถวายกันตามศรัทตามความเชื่อตามความศรัทธาแล้วแต่
ครับแล้วแต่อืม
เนาะเพราะว่าที่นี่ก็ถือว่า เนี่ยก็มีคนมาลองของไปแล้วคนหนึ่ง
มาลองของแล้ว
ลองของไปแล้ว
มาถูกเล่นงานไปเสียแล้ว
นะ
เออ
ลองของไปแล้วคนหนึ่งนะครับก็ไม่อยากให้มาลองนะ
อืม ครับ อืม
ไม่อยากให้มาลองเพราะว่าของพวกนี้มันมันมองไม่เห็น
อืม
มันมองไม่เห็นมันลบหลู่ไม่ได้
ใส่สิปังตัวใด
ถึง
นี่ปังปังๆตัวนี้เลยนี่
ไหน จะออกปังๆเลย
นี่ปังปังๆตัวนี้เลยนี่
ตัวนี้สองศูนย์นี่บ่
ตรงศูนย์นี่
สองศูนย์กับเจ็ดเก้านี่บ่
เออ
เออ
อืม
อ๋อ แล้วก็อย่าลืม อย่าอย่าอย่ามักตัวเดียว ให้มักหลายๆตัวเนี่ย
อืม
นี่ผมสิรองตัวนี้
นี่เนาะ
แต่ตรงนี้
อ
อืม
ตั้งศาลที่มันใหญ่
๋อ สองเจ็ดนำ
ครับ
อ๋อ ครับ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 
สองศูนย์เจ็ดเออ
สาธุ สาธุ ขอให้ออก ขอให้ปังๆเด้อสำหรับงวดนี้
ครับ
แล้วก็มื้อนี้ เจ้าที่ที่อยู่สิงสถิตอยู่ในหลักกิโลแห่งนี้ก็ขอให้ปังๆเด้องวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนี้ขอให้ออก เลขที่เขียนไว้สาธุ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 เพียงโอ้วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับอ่ะคุณผู้ชมนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับ ขอให้ปังๆรวยๆเฮงๆบ๊ายบายยายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับโชคดีเด้อโชคดีโชคดีรวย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 ฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Khon Surinทร์TV ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ